สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน EP ที่ 47สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณไฟฟ้าไม้พยุงดำไฟ7สีนะครับ เป็นงานสเปรย์ล่าสุดนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็น ไม้พยุงที่หายากนะครับ เป็นลายออกดำไฟนะครับ ที่เขานิยมเรียกว่าพยุง7สีนะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ สวยงามโดดเด่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับรีบๆโทรเข้ามา จองได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ผมจะให้เบิ้งสเปคแบบชัดๆนะครับ จะไล่ให้ดู ทุกซอกทุกมุมนะครับ เป็นไม้ที่หายากนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการสะสมนะครับ ไปใช้งานก็คือเล่นยาวๆนะครับ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ซื้อไปทีเดียวจบนะครับ จบแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ผมรับประกันในเลยนะครับ ผมจะให้เบิ่งการเจาะนะครับ เจาะเข้าคอนแทคนะครับ ผมจะเจาะเข้ารูปพอดีนะครับ จะบ่เจาะกว้างเจาะ ใหญ่เกินไปนะครับ มันจะมองไม่สวยนะครับ ผมจะเน้นตรงนี้นะครับ การเบิ่งพิณนะครับ ผมจะเน้นตรงการเจาะใส่อุปกรณ์นะครับ ว่าเจาะเนียน เนียนหรือไม่เนียนนะครับก็ซูมเข้าไปเบิ่งนะครับ ถ้าเป็นรูปภาพ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ สำหรับผมให้เบิ่งใกล้ๆใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ การเจาะตำแหน่งนะครับ อยู่ในตำแหน่งพอดีนะครับ เสียงที่ดีที่สุดนะครับ จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ใส่ตัวเดียวจบนะครับบ่ต้องไปใส่หลายตัวนะครับ ถ้าจะเล่นเป็นมืออาชีพนะครับ ผมแนะนำว่า ใส่ตัวเดียวจบนะครับ แล้วก็จะบ่สิ้นเปลืองงบนะครับ การเจาะนะครับ การยึดนะครับ จะยึดแน่นนะครับ ของผมจะยึดแน่นนะครับ ยึดแน่นยึดติดกับ body นะครับ เพราะว่าเสียงมันจะผ่านได้ดีกว่านะครับ เสียงมันจะผ่านมันจะส่งไปดีกว่านะครับ ที่เป็นสปริงรองรับนะครับ ของผมไม่มีสปริงนะครับ ก็คือปรับระยะให้พอดีนะครับ ยึดแน่นนะครับ เสียงมันจะดีกว่านะครับ จะพุ่งดีกว่านะครับ ลายไม้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าดุดันมากนะครับ สวยดุดัน การเข้าไม้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ของผมนะครับ ผมเน้นทุก สัดส่วนนะครับ ทุกมุมมองนะครับ เพื่อให้งานออกมา ลูกค้าพึงพอใจนะครับ มาเบิ่ง action นะครับ action นี่ผมว่าโอ้ต่ำมากนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะสอด pick เข้าไปดีกว่านะครับ จะได้มองออกนะครับว่า ต่ำประมาณไหนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ pick บางนะครับ บางแบบ เห็นไหมครับ แทบจะชิด ชิดล่างชิดบนเลยนะครับ เล่นง่ายสบายมือนะครับ ไม่เจ็บมือนะครับสำหรับ พิณค่ายของผมนะครับ ผมจะเน้นให้ action ต่ำๆเล่นง่ายๆนะครับ สำหรับหัวนาคนะครับ หัวนาคจะเป็นการเคลือบสีทองด้าน metallic นะครับ สีด้านนะครับ แต่ว่าผมเอา เคลือบใสอีกซ้ำรอบสุดท้ายนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็สวยโดดเด่นนะครับ หัวนาคทองนะครับ หัวนาคถอดได้นะครับ ถอดลักษณะหมุนเลยนะครับ หมุนออกไปเลยนะครับ สวมใส่ก็แน่นยึดแน่นนะครับสำหรับพิณค่ายของผมนะครับ ผมจะหิ้วที่หัวนาคให้เบิ่งนะครับ ผมจับหัวนาคนะครับ ผมก็จะดึงขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือความแข็งแรงของการใส่หัวนาคนะครับ ผมยึดน็อตเบอร์ 11 ไว้ด้านในนะครับ โอเคครับที่นี่นะครับ ผมจะให้ฟังเสียงนะครับ เป็นเสียงจากพิณโดยตรงนะครับ ผมจะบ่ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ไม่ใช้เอฟเฟกต์ไม่ใช้ echo นะครับ เป็นตู้มินินะครับ ตู้แอมมินิ ประมาณ 6 นิ้วนะครับ ดอก 6 นิ้วนะครับ เอามาทดลองต่อวงจร แล้วก็ฟังเสียงธรรมดานะครับ แต่ผมใช้เบื้องตู้แอมนะครับ เห็นบ่ครับ ตู้แอมหน่อยนะผมเปิดทิมไว้แล้วนะครับ เปิดทิมไว้เพื่อที่จะให้วางเบิ่งว่ามันจะมีเสียงจีหรือบ่มีนะครับ อันนี้คือแจ็คนะครับ เดี๋ยวผมเปิด โอเคครับ ผมจะเสียบเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ ปล่อยสัญญาณมาเรียบร้อย เสียบเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เสียงจีเงียบเลยนะครับ ผมไม่ได้จับส่วนใดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับพิณค่ายของผมนะครับ ผมจะไม่ใส่ฟอยล์กระดาษตรง contact นะครับ ผมคิดว่ามันบ่มีผลนะครับบ่มีผลกับ การลดเสียงจีนะครับ เพราะว่าผมจะใส่ด้านในนะครับ ด้านในห้อง volume นะครับ ผมจะใส่เพชรฟอยล์กระดาษนะครับ ฟอยล์กระดาษใสนะครับ ไว้ด้าน ในของ volume นะครับ เห็นไหมครับ เสียงจีบ่มีเลยนะครับ ปกติ ตู้แอมมินิตัวนี้นะครับถ้าพิณทั่วไปมาเสียบเสียงจีจะออกหลายเลยนะครับ แต่ตัวนี้ ถือว่าเงียบเลยนะครับ โอเคครับ ผมจะให้ฟังเสียงแบบคร่าวๆนะครับ ผมว่าเสียงพุ่งนะครับ พุ่งกังวานดีนะครับสำหรับพิณตัวนี้นะครับ สมคำล่ำลือนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายสะพายขึ้นอีกนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นพิณนะครับ โอเค น่าจะปรับโทรศัพท์อีกนิดนึงนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ผมถิ่มไว้อยู่หัวข้อเรื่องนะครับ มาฟังเสียงแบบคร่าวๆครับ ผ่านไปนะครับ ในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตู้แอมป์นะครับ จะให้เบิ่งสเปครอบสุดท้ายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็รีบๆเลยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมรับประกันนะครับว่า จบแน่นอนนะครับ บ่ต้องเสีย เงินซื้อหลายเที่ยวหลายรอบนะครับ ซื้อตัวเดียวจบนะครับ พร้อมลุยทุกงานนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ โอเคครับ คลิปก็ยาวพอสมควรนะครับ 9 นาทีกว่านะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปนำกันสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ